นะเขาเรียกทิพวารีมั้งรู้สึกเมื่อกี้แนนไปนะคะ
ทิพวารี
ก็เขาจะให้เราทำบุญสมมุติถ้าปีชงใช่ไหมแนนก็ทำบุญไปร้อยหนึ่งที่ปีชง
ค่ะ
นะคะเขาก็จะมีขนมมีตะเกียงน้ำมันแล้วก็มีธูปเทียน
ค่ะ
นะคะ
เสริมดวงให้
เราก็ไม่เคยมาเพื่อนก็กำลังนั่งสมาธิก็เลยถามคนข้างๆน้องเขาเลยบอกว่าให้จุดธูปเก้าดอก
ค่ะ
แล้วก็เสียบที่กระถางข้างหน้าแล้วก็เอากระเตียงน้ำมันเอ่อน้ำมันอะเติมหลังจากนั้นก็เอาขนมเนี่ยไปบูชาแต่ที่แปลกคือเขาให้เอาขนมที่เมื่อกี้วางไว้ให้ให้กลับไปทานที่บ้าน
นั่งนั่งสมาธิลืมตามามีขนม
เอ่อก็ให้เราเอากลับไปที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นเที่ยวไปกับสายมูของเราวันนี้เราก็พามาชมวัดจีนซึ่ง
เป็นสิริมงคล เก่าแก่
รวบรวมเทพทั้งหลายนะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั้งพุทธศาสนาเอ่อเจ้าแม่กวนอิมเทพมังกรแล้วก็เซียนหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า อ่า เซียนค่ะค่ะ มีท้าวเวสสุวรรณด้วย
ใช่เราไม่จำเป็นต้องไปถึงเมืองนอกแค่มาไทยเที่ยวไปวันเดียวกับ
ไม่เลย
เอ็น เค Express Travel ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า
ค่ะ
เราจะพาแฟนคลับนะคะมาเที่ยวไปกับสายมู
ค่ะ
วันเดียวเช่นไปอยุธยา
ค่ะ
อ่า
อยุธยา
หรือจะมากรุงเทพเนี่ยพาไหว้พระเก้าวัด
ค่ะ
ก็มีวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย
เก่าแก่เก่าแก่ค่ะ
กดติดตาม Fasai skyblue channel ตอนเที่ยวไปกับสายมู
จ้ะ
เตรู
มูเตลู
อ่ามาดามหมูมาดามแนนนะคะศูนย์
ค่ะ
แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า กดไลค์กดติดตามรับ
ค่ะ
รางวัล
รางวัลแต่คราวหน้าจะไปมูที่วัดไหน
นะคะ เราก็คอยติดตามนะคะ
คอยติดตาม
ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บภาพสวยๆไว้ เราสองคนเนี่ยก็ไหว้พระแล้วก็เขาโอ้โหเยอะแยะมากเลยอ่ะนะ
ค่ะ เข้ามาแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นเนาะเออ
เหมือนที่ฉันอยู่ฮ่องกง เหมือนไปไต้หวัน
ตกแต่งสวยมากค่ะ
อ่ะรู้สึกว่าอาจารย์จะมาแล้วหรือเปล่าไม่ทราบเพราะฉะนั้น
สัมภาษณ์พระอาจารย์
ค่ะเดี๋ยวเราไปชมรอบๆวัดกันเลยค่ะ
ค่ะอาจารย์นมัสการมาอีกครั้งแล้ว